สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พามาตัดกระเทียมป่าอีกแล้วจ้า ดูนะ มื้อนี้แดดดี เลยมาตัดกระเทียม จะไปผัดให้คนน้อย คนน้อยขอกินผัดกระเทียมมาสั่น ปัญหาคุณนายคุณนายอยู่ใส่ว่าเป็นเฮียตกน้ำแล้วสนอก ปฏิว่ามาน้ำกันสุคือบ่เบิ่งกันปฏิว่าดิ ก้อย นายเด้ เอา ปูดโหลดว่ามันตดนะคะ ไม่ได้ตดนะ โอ้ย ขี้ดินมองในแข็ง เต็มตาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พากลับเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปล่างล่างไว้จะผัด รอคนน้อยค่ะ พี่น้องค่ะเพราะว่าคนน้อยสิเลิกโรงเรียนแล้วแล้วเขาก็ต้อง ไปเฮ็ดกับข้าวรอเนาะค่ะเจอกันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะไปล่างแล้วก็ไปผัด แซ่บๆเนาะค่ะเนาะฮอดบ้านแล้วพี่น้องค่ะ มาถึงบ้านแล้วฟ้าวล้าง ฟ้าวล้างคนน้อยก็สิเลิกเรียนแล้ว เอาแช่น้ำไว้ โอ้ยแม่ข่อยข่อยลืมเปิดน้ำร้อนมานี่ เปิดน้ำอุ่นเอาแช่น้ำไว้ให้ใบไม้อันล่างอันเอาจุ่มจุ่มน้ำนึงแล้วค่ะ อันนี้แช่น้ำไว้ให้ใบไม้อันให้ขี้ดินนี่อย่างไหลออกเนาะเดี๋ยวเราจังสิมา แกะกาบ แกะกาบออกนะคะเนาะแกะกาบออกนี่ ไล่แกะกาบจังซี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่า บางต้นต้นใหญ่ๆที่มีดอกเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องบางต้นต้นใหญ่ๆที่มีดอกสิสิมีขี้ดินเสียงอยู่ทางใน ลี้อยู่ทางในคันเฮาผัดเลยจังซี่ ยำไปถืกดินสวดเซากินเด้อพี่น้องค่ะ กินต่อบ่ได้เด้เข็ดแข้วบักหลาก็บ่กินเด้ บักหลาก็บ่กินเด้คันยำถืกขี้ดินแม่ฉันเซากินแล้วโลดเด้ ขี้เดียดเป็นเป็น สะอาดแต่ชอบสกปรกประเภทนั้นนะพี่น้อง <laughs> เว้าคักสะอาดแต่ชอบสกปรก เดี๋ยวเรามาแกะคอยแกะกันเนาะค่ะเนาะ บ่คันได้ขาดคำมาแล้วคนน้อย ที่มีลี่มีเสียงอยู่นำสิล่ะค่ะ เฮาก็ แกะออกค่ะ แกะออกเลย ถ้าต้นไหนบานๆแน่อันใบเลี้ยงใหญ่ๆใบขึ้นมายาวแน่นี่หังสิมีขี้ดินลี่เด้อพี่น้อง แล้วก็ อันน่ะ กระเทียมนี่สิมีคูเหมือนเด้อค่ะเด้อ ถ้าดอกไม้คือว่าที่เป็นคูเหมือนนั่นสิบ่มีกลิ่นกระเทียมตัวนี้สิมีกลิ่นกระเทียมเด้อค่ะเด้อ จะมีกลิ่นกระเทียมสังเกตให้ดี สังเกตให้ดีถ้าใครยังไม่เคยกินแล้วอยากกินนะคะ ดูดีๆ ตัวนี้สิมีกลิ่นหอมกระเทียมเลยใบมันนี่สิมีกลิ่นหอมกระเทียมเลยค่ะคูเหมือนมันสิบ่มีกลิ่นหอมเด้อสิเป็นดอกไม้ธรรมดากินแบบกินหญ้ากินอย่างธรรมดาเลยไม่มีความหอมเด้อ ตัวนี้สิมีความหอมแน่ ออกกินกระเทียมเลยล่ะบ่หอมแน่ล่ะเจ้าเก็บได้แล้วเจ้าขึ้นรถนี่จะตายตึ้มรถ ผู้บ่กินกระเทียม สามีใครที่ไม่กินกระเทียมเด้อฝรั่งนี่ตายตื้มรถนี่เจ้าไปเก็บเทียเดียวแกรุ้นเขาบ่พาเจ้าไปซ้ำ เขาหมิ่น เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
Mor,
อื ม
hvad den hvad for
หื ม
er det? Se. Mor.
Holla.
Eller.
Uha.
Nej, nu vil baby nu.
Okay.
Så den her.
Okay.
Så den her.
Okay.
Den her.
Okay, okay.
Og den her. Og den her.
Okay, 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 okay.
Se legetøj bag.
โอ้ย อืม เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วพี่น้องค่ะสุวสิแล้ว ล้างตะกร้าน้อยคอยลักกะล้างโดนโดนเด้อ เพราะว่าเฮาย่านมันบ่สะอาดแต่อีกอย่างหนึ่งมันต้นน้อยเฮาก็ย้านใบไม้ใบไม้แห้งรากไม้แห้งลี่เนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ผู้ซอยกู ผู้ช่วย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน วางกันเลิก วางกันตัวสวัสดีครับ สวัสดีครับป้าป้าก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหล โอ้ย ใส่เต้าเจี้ยวคำหนึ่ง คือผัดผักบุ้งไฟแดงเด้อค่ะเด้อ คนน้อยมักกินเด้อเต้าเจี้ยวนี่มักลามักกิน
Oh.
นายนายนายแค่นี้นุ บ่อยากให้กินสด แค่นี้นุสแกะ ซิมแหน่ว่าซั่นแม่นแนวอยู่บ่ขอซิมแหน่พัด เอออาทิตย์ เดี๋ยวแม่ผัดให้กินลูก น่ะ แม่กำลังว่ามันเผ็ด
Pepper.
แม่คือแซ่บแท้ว่าซั่นจะแม่นเว้าเป็นนะแม่แซ่บหลายว่าซั่น ใส่แต่น้ำมันหอย ใส่แต่ใส่แต่น้ำมันหอย เอ่อ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำตาลคำหนึ่ง จะแม่กอดประชันเป้ากินน้ำไว้ให้ก็เสียงพี่น้องค่ะ เป้ากินน้ำเผ็ดกระเทียมยายตาสิบ่นิยมกินดิบเด้อค่ะเด้อ สิบ่ให้นิยมกินดิบจ้ะผู้ใดอยากให้นัวก็ใส่รสดีใส่ อันนี้เพิ่มอีกนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเราใส่น้ำมันหอยแล้วถึงเด็กน้อยกินน้ำใส่น้ำมันหอยใส่น้ำตาลแล้วเนาะค่ะเนาะ สุกง่ายค่ะทางแม่นอ่อนๆจั่งซี้ บ่เหนียวเด้อค่ะเด้ออ่อนๆไม่เหนียว อืม Yeah <laughs> อ่อนปิ้นกลับไปกลับมาก็ นี่แล้วค่ะเฮาสิบ่ผัดโดนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแฮ่งต้นน้อยแฮ่งเปื่อยไวเนาะค่ะเนาะเราผัดผัดพอผักสลดติเพิ่นเอิ้นภาษาไทย โอ้ยเนาะ ปิดไฟเลยจ้า ยายตาสิบ่ผัดโดนเด้อผัดโดนแล้วมันไม่แซ่บมันเปื่อย อันนี้ต้ม อันนี้ต้มกระดูกเด้อค่ะเด้อ ต้มกระดูก ต้มกระดูกซื่อๆนี่เอาใส่ นะคะเนาะ ต้มกระดูกแล้วก็เอาใส่ ข้างข้างจาน
Den kunne vi jo bare have.
เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า พี่น้อง
No cat no bell.
ซิมให้เบิ่ง
Mor.
<laughs> สิกุมมาแมวล่างโอ้ยสิกุมมาแมวอาบน้ำก็พอ
Mor. Kat varm no bell.
Yeah.
Så bell no no
อื
orm.
มครับหวาน
Slanger.
Vil du prøve?
Snegle.
Vil du smage det? Sæt minus. บอกให้แมวไปกินข้าวก็เจ้าของอยากซิมว่าซั่นพูดหอฮอนอยู่พุ่น อืม บ่มาซิมสางเจ้าเด้ค่อยซิมก่อนเลยเด้ พี่น้องค่ะ ฮ้อนๆแซ่บๆ อืม อ่อนๆ นุ่มๆ เดี๋ยวน้องปลากลับมาละ
Hvad det kan nu
ซิมก่อนลูก
kan jeg se? Hvad om
อืม
kan bisom
อืม
der ormene op kan købe nu?
พอดีตำแจ่วไหมอันซุ้มตำไว้
Får lige noget at spise.
อืมเปิดไปได้ ซุ้มตำไว้หันเราไปให้ย้ายเถ่าให้สองยายในเมือง แจ่วที่ตำ แลนแบกไปหาคุณนายสั่นละพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ในป่ากระเทียมเหมือนเดิม บ่เป็นหยังไซเพราะว่า ร่างกายเขายังบ่ทันได้เต็มร้อย เขาก็เอาแค่นี้เนาะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ แล้วก็เจอกันใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้สุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ